สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดทำบุญ ที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวทำบุญที่วัด ถ้ำเสือ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพ มุมสูง ที่มองจาก ข้างบนนะครับ ข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่ไหลผ่านอยู่ที่ หน้าวัด ถ้ำเสือ นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาทำบุญ ที่วัดถ้ำเสือ ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะครับ มองจากภาพมุมสูงนะครับ จากด้านหลังวัดถ้ำเสือนะครับ มองไปไกลๆนะครับ
บรรยากาศ
จะเป็น
ด้านหลังวัด
ร้านกาแฟนะครับ
ร้านกาแฟ
ตอนนี้มีร้านกาแฟขึ้นเยอะมากนะครับ
ขึ้นเพียบเลยครับ
นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ที่อยู่ด้านหลังวัด ด้านหน้านะครับ นั่นก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ตอนนี้ ร้านกาแฟ กลางทุ่งนานะครับ เยอะมากนะครับ เชิญนักท่องเที่ยวนะครับ แวะไปเที่ยวได้นะครับ ด้านหลังวัดถ้ำเขาน้อยครับ หรือว่าติดกับวัดถ้ำเสือครับ บรรยากาศน่าไปนั่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพา ไป ชิมกาแฟนะครับ ที่บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านกาแฟที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ ที่เรามอง อยู่ตรงวัด ถ้ำเสือนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับ ร้านกาแฟจะมีนักท่องเที่ยวมาแวะมาชิมกาแฟแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินนะครับ บรรยากาศ น่านั่งมากครับ
บรรยากาศ ทุ่งนา
นักท่องเที่ยวก็ พากันมาเที่ยว มานั่งมาชิมกาแฟนะครับ มีรถไถนานะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ มาพักผ่อนนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ
บรรยากาศกลางทุ่งนา ร้านกาแฟมีนาคาเฟ่ จังหวัดกาญจนบุรี
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทำบุญไหว้พระที่วัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ขอเชิญแวะมาเที่ยวร้านกาแฟได้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา เดินเล่น แถว จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะเป็นร้านกาแฟ สไตล์คาเฟ่กลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศน่านั่งมากเลยครับ เราไปดูกันเลยครับ เราจะพามาดูนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนา ก็มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมายเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย ร้านคาเฟ่เยอะแยะครับ
ไม่ได้แล้วถ้าไม่หลับอ่ะ ถ้าตื่นต้องอยู่ใกล้
บรรยากาศ ร้านกาแฟ
ดังแบนไปแล้ว ดึงไว้
ลมเย็นๆ
พ่อก็ไม่ได้โด่งเท่าไหร่นะ
มีรถไถนาอยู่กลางทุ่งนาด้วย เอาไว้ให้นักท่องเที่ยว นั่งถ่ายรูปกัน
คิดว่าเขาต้องเดินในขวบแน่เลย
บรรยากาศทุ่งนา
ก็ยืนปล่อยมือแล้ว
เนาะยืนปล่อยมือแล้วก็เนี่ยคือน่าจะเร็วน่าจะ
บรรยากาศข้างล่าง มีที่ให้นั่งทานกาแฟ สบายๆหลายที่เลยนะครับ อันนี้บรรยากาศ ร้านกาแฟ ด้านหลังนี้จะเป็น วัดถ้ำเสือนะครับ เป็นด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ เข้ากับบรรยากาศกลางทุ่งนา
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย